สวัสดีจ้าพี่น้อง คลิปนี้พาพี่น้องไปเอาปลาเข็งนำลุงเป่ามา พาพี่น้องเอามาปล่อยลงบ่อ บ่อนี้เอาปลาธรรมชาติมาลงจ้ะ สีเศร้าเลี้ยงปลาดุกนะพี่น้อง กินปลาดุกหลายกะ ลองเลี้ยงปลาใหม่เบิ่งไว้ถ้ากินเจ้าของจ้ะ นี่พี่น้อง เบิ่งสิรอดบ่เนาะจ้ะเนาะ หาหัวปวก หาทำอาหารธรรมชาติมาให้เพิ่นกิน นี่สองตัวนี่ย่านบ่รอดอยู่นี่ <laughs> ป่นไปเบิดแล้วม่วนนั้นปลาคอก็มี เห็นหมู่เพิ่นเลี้ยงเพิ่นว่ามันใหญ่อยู่พี่น้อง ใหญ่ขึ้นพอ3 นิ้วอยู่ก็ซ้ำปลาหน้าเฮานี่แหละเนาะมันก็บ่ใหญ่ขึ้นแฮง มีปลาซิวมาลงน้ำรอบก่อนนี่ออกลูกหลายเด้พี่น้องนี่ปลาซิวก็ได้ พอใส่แล้วทำความสะอาดบ่อกบออก มันเหย่าแล้วก็มีเนาะย่านบ่ย่างอยู่พี่น้องตัวบ่ย่างก็ให้มันเป็นอาหารให้กัน ปลาดุกเฮาก็ย่างประมาณ10 โตนี่แหละพอได้กิน แผนว่าสิเฮ็ดเป็นบ่อกบเบิดนะพี่น้อง ไปเบิ่งกบก่อนจะข้าว กำลังล้างบ่อกบให้อยู่ <laughs> กบอายุเกือบ2 เดือนแล้วพี่น้องนี่ ทำความสะอาดบ่อออกให้ สิบ่เน้นขายดอกจ้ะ ขายเป็นกบเนื้อเนาะ เพราะว่าสิเก็บไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ แล้วก็สิซื้อจากทางอื่นมานำ ถ้าเอาแต่ในเพิ่นนี่สมกันหลายมันก็สิเป็นกบพิการว่าซั่น ได้ยินน้องเพิ่นมาแนะนำนะจ๊ะ เพิ่นเฮ็ดฟาร์มกบก่อน ต้องหาสายพันธุ์อื่นมาผสมนำว่าซั่น เฮาก็สิบ่ขุนปานใดพี่น้อง ก็สิบ่เร่งเพิ่นให้มันใหญ่ปานใดเนาะ ให้มันใหญ่ตามธรรมชาติล่ะจ้ะ เพราะว่าเฮาบ่ได้เน้นว่าขายกบเนื้อ ก็เลี้ยงไปเรื่อยๆจ้ะ ล้างบ่อให้ไหลน้ำลงทางนั้น ก็ให้มันไหลออกหม่องท่อนี่นะจ้ะ ต่อหลอดไปผืนไปพูนไปลงป่ากล้วยพุ่น ทำความสะอาดให้ทุกมื้อจ้ะ เช้าแลงเลยล่ะ เพราะว่ากบมันหลาย เพิ่นเต้นเข้าไปอยู่ในป่าเขาก็หลายเด้อพี่น้อง เปิดปองหากันเบิดแหละเพราะว่ามันใหญ่ทันกันแล้วนะจ๊ะ มีคนคอมเมนต์มาหลายว่า กบมันป่วยเฮ็ดจั่งใดน้อมันเป็นโรค สิรักษาจั่งใดว่าซั่นแนะนำแหน่พี่น้องเฮาผู้ใดรู้พอรู้ก็ คอมเมนต์ได้เด้อจ้ะ เพราะว่าอยู่ ของแม่ต้อยนี่บ่ทันมีปัญหานะจ๊ะ เรื่องปากเป็นแผลเป็นหยังมันก็บ่มี เรื่องโรคเรื่องภัยก็บ่ทันพ้อหรือว่าเฮากำลังเลี้ยงก็บ่จักบ่รู้พี่น้อง สำคัญก็น้ำต้องสะอาดจ้ะ ถ่ายน้ำให้ดู๋ๆเพิ่นจั่งสิแข็งแรงก็สิบ่เป็นโรคเนาะ มันเต้นขึ้นมาเทิงขี้ตมจั่งซี้ ลงไปเล่นน้ำน้ำมันก็ขุ่นก็สกปรกจ้ะ ก็จำเป็นก็ต้องถ่ายน้ำให้ดู๋ๆ พู้น แหย่กันในกะบังอันไม้ไผ่ทางนั้นแหมแหย่ปานใดก็ยังหมุนเข้าแหมเบิ่งติล่ะ <laughs> โพดไปเว้ยเข้าบ่ได้ปานใดก็เข้าแหม โอ้ย ให้อาหารแล้วจ้ะ ทางนั้นก็สิเป็นรุ่นเดียวกันพี่น้องให้ไว้ในอัน พระธาตุ ย้านเพิ่นหาบ่พ้อเราก็ต้องวางยายไว้เป็นจุดแล้วก็เอาน้ำใส่พระธาตุนำ ถ้าเอามาลงบ่อไว้หม้องเดียวบ่อมันกว้างนะพี่น้อง มันก็ย้านมัน หาอาหารบ่เห็น ก็สิจ่อยสิใหญ่บ่ทันหมู่ นี่ก็บ่อ้วนปานใดดอกพี่น้องเพราะว่า บ่ขุนปานใด ก็ให้เช้าแลงธรรมดานี่แหละ คาบละบ่หลายเนาะ อาหารก็ถือว่าบ่เปลืองดอกพี่น้องบ่เปลืองส่ำเลี้ยงปลาดุก จั่งว่าสิถอยปลาดุกออกพี่น้อง เอาปลาธรรมชาติมาลงบ่อไว้ถ้ากิน เราก็ให้เป็น ขุดเอาปวกเอาหยังมาให้ก็ได้ยามคืนก็เปิดไฟ ล่อแมงมาลงให้เพิ่นกิน ก็คือเรื่องโรคก็บ่ทันพ้อเนาะจ้ะใน การเลี้ยงกบของแม่ต้อย ก็ แนะนำพี่น้องเราบ่ได้คือกันเพราะว่าบ่ทันรู้นะจ๊ะบ่ได้ศึกษา ฟาร์มใหญ่ๆเพิ่นอาจสิมียามีหยังก็บ่รู้พี่น้อง รักษา คือกบนาเนาะจ้ะเนาะ หัวเขียวๆเต็มเลยพู้น มันบ่แม่นพันธุ์กบเหลือง โดยเฉพาะ กบพันธุ์ผสม โอ้ย อยากพาพี่น้องเราเข้าไปเบิ่งในกะบังนั่นเด้ เข้าไปยากพี่น้อง นี่จ้ะ เบิ่งเพิ่นแหย่กันอยู่ในกะบังไม้ไผ่ <laughs> ดี ว่างหันเทินกันอยู่นี่เด้ เต็มอยู่ ยามกลางเว็นมาก็สิขึ้นมาเทินกันอยู่นี่ล่ะพี่น้อง นำขอบบ่อนี่ เต็มอยู่ เป็นหยังมันจั่งมาเทินกันบ่นี่ ทับกันอยู่ หม่องบ่กว้างมันก็บ่อยู่เดะ เพิ่นง้อยทับกันเต็มอยู่ เพิ่นม่วนเพิ่นบ่จัก ถ้าได้เล่นได้ทับได้ขี่กัน ฮวกก็ยังได้ขายเรื่อยๆจ้ะพี่น้อง ฮวกรับมา ฮวกเพาะเองก็เริ่มบ่ออกแล้วล่ะ จั่งว่ามีพี่น้องเขาคอมเมนต์มาว่ามีลูกกบขายบ่ บ่มีเด้อจ้ะเด้อ มันหล้าแล้ว มันคือจั่งมันหลังๆนะจ้ะ ลูกกบก็ได้ ย้านเอาไปแล้วก็เลี้ยงบ่ใหญ่ หว่านอาหารให้ หว่านลงน้ำเด้อจ้ะพี่น้อง มันก็สิมากินจั่งซี้ล่ะ น่ะ เบิ่งวิธีเพิ่นกิน อยากกันบ่ เต้นลงมากินแซว ทยอยลงมา กบนี่เป็นสัตว์ที่โหด กินแต่กัน บ่เห็นมันอ้าปากเนาะ มัน เพิ่นหิวหลายเพิ่นก็ลงมา เพิ่นทยอยเต้นลงมาพี่น้อง ออกมาเรื่อยๆแล้ว ตัวใหญ่กว่าหมู่ก็ใหญ่คัก ตัวใหญ่คักๆก็เริ่มคัดออก ไปไว้ในบ่อผ้าใบจ้ะ ไว้เป็นพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ ก็สิให้ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ก็ทยอยเต้นลงมากินเรื่อยๆ ตัวใดอิ่มก็เต้นขึ้น เต้นขึ้น เต้นลงจั่งซี้ล่ะ อยู่เบิดมื้อเอาโลด ขอบคุณพี่น้องเฮาที่ติดตามรับชมจ้ะ มื้อนี้พาพี่น้องเฮามาปล่อยปลาเข็งไว้ถ้ากินจ้ะ ปลาธรรมชาติเฮา ก็พามาเบิ่งการให้อาหารกบนี่ล่ะพี่น้อง เรื่องโรคภัยก็ยังบ่ทันมีจ้ะ เพราะว่าหมั่นถ่ายน้ำให้เพิ่นดุๆ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามรับชมจ้ะ สวัสดีจ้ะ